สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจัดตุ้ยวิทย์อาร์ต
ครับผม
ก็ไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งนะอาจารย์
ครับ <laughs> ต่างคนต่างไปนู่นไปนี่
เราก็ เห็นอาจารย์บอกว่ารอบนี้จะพาไปชื่นชมงานศิลปะที่กรุงโรมประเทศอิตาลี
ใช่ฮะ เพราะว่ากรุงโรมเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมที่โอ้โห ย้อนไปเยอะมาก
ครับ
แล้วก็คงรู้ดีว่าที่นั่นเนี่ยกลายเป็นที่ที่ มีสถานีรถไฟน้อยที่สุด รู้ใช่ไหมเพราะอะไร เพราะว่าม
เพราะว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างยุคโบราณ
ันขุดไม่ได้
ใต้ดินเยอะ
ใช่จนกระทั่ง <coughs> ยาวเหยียดเลยตั้งแต่เป็นศูนย์กลางตั้งแต่ ต้นคริสตศตวรรษนะฮะตอนนี้เป็นโรมันตะวันตก
ครับ
นึกออกไหมพอไปอยู่ตะวันออกก็มีคอนสแตนติโนเปิลก็โรมก็ยังเป็นศูนย์กลาง
ครับ อืม
ทางศาสนาตลอดยุค กลาง
ครับ
นะครับก็จะมาเละๆช่วงก่อนเรเนซองส์ แล้วก็มีการพอฟลอเรนซ์เนี่ยเกิดเฟื่องฟูนะฮะโป๊ปก็ยุคนั้นนะฮะ ได้เป็นซิกทัส ก็ไม่ยอมก็ต้องฟื้นฟูกรุงโรม
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้หลังจากนั้นก็เกิดโปรเตสแตนต์เกิดขึ้นนะพอโปรเตสแตนต์เกิดขึ้นก็ ทางโรมก็ไม่ยอมอีกนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าทาง ศาสนาจักรทางแคทอลิกเนี่ยก็สร้างโบสถ์ที่เหมือนกับเป็น reaction ก็เรียก counter reformation
ครับ
ที่เราเรียกว่าโบสถ์บาโรกนั่นเอง
อืม
นึกออกไหมฮะซึ่งก็สวยงามมากก็ยิ่งเอางานศิลปะ เอาความวิจิตรนะฮะความยิบยับอะไรเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆแต่จริงๆกรุงโรมที่เท่าที่เดินแต่วันนั้นเดินไปหลายวันมากเลย ก็ไม่ได้แน่นมากพูดถึงนะฮะแต่ว่าที่เจ๋งก็คือมันมีงานศิลปะสวยๆอยู่เยอะเลย
ครับ อืม
แต่เนี้ยหลักๆเลยเขาใช้งานศิลปะ ในการที่จะพยายามดึงดูดคน นะฮะซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ถ้าแบบบอกจำทั่วๆไปเนี่ยเวลาไปเที่ยวกรุงโรมก็อยู่กันประมาณสัก1 ถึง 2 วันแล้วก็รีบเดินทางไปที่เมืองอื่น
ก็ส่วนใหญ่เราก็จะไปดูแต่วาติกันนั่นแหละ
ใช่
นึกออกไหม
มีไม่กี่โบสถ์ที่เขาชม
แต่วาติกันนี่ก็ยังดูไม่ค่อยครบเลยจริงๆแล้ววาติกันนี่ก็น่าจะไปอีกรอบนึงไปดูอีกหลาย part มันมี part ของไป painting อะนะฮะอันนั้นน่าดูมาก
ครับ ใช่ดังนั้นก็จะมี งานศิลปะในโบสถ์แบบพวกงานจิตรกรรมสวยๆ
คาราวัจโจ
นะฮะอยู่ในนั้นเยอะ
ยุคนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่เจ๋งก็คือโบสถ์เหล่านี้
ครับ
งานศิลปะเหล่านั้นเนี่ยไม่มีการเอาออกไปเลยมันต้องอยู่ที่โบสถ์เพราะนั้นต้องไปดู
อืม ครับ
นะฮะเดือนมีนานี้จะพาคนไปดูด้วยกันนะครับ
อืม
งั้นก็เราเริ่มอันแรกเลยดีไหมฮะห้องพักของนักบุญแซน
เช่น ครับ
อิกนาซิโอ
อันนี้คือชื่อนักบุญละเป็นผู้เริ่มก่อตั้งนิกายเยซูอิตขึ้นมา
ดี ซึ่งเป็นนิกายใหญ่
นะครับเป็น
นิกายนี้มาได้ไง
ก็ต่อมาจาก การปฏิรูปศาสนาของ นิกายโปรเตสแตนต์นิกายเยซูอิตก็คือ part ของคาทอลิกนั่นแหละครับอาจารย์
ที่พยายามจะปรับตัว
ที่พยายามปฏิรูปให้มันมีความเคร่งศาสนามากขึ้นอยากจะให้ผู้คนกลับมาเริ่มศรัทธาคาทอลิกมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ความเชื่อจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
ดีมากเลยนะครับก็นะฮะอันนี้เป็น คือเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับใช่
เนาะแล้วก็จะจำได้ว่าไอ้วันนั้นที่พอเข้าไปในโบสถ์โอ้โหเดินพี่เดินไกลมากเดินเข้าไปในซอยซอยซอยก็ที่แท้ก็คือนี่แหละว่าเป็นห้องพักของเขานะครับ
ครับ ใช่
แล้วก็ อยู่บนชั้นบนสุดของอาคารนะฮะใช่ลงไปแล้วก็ขึ้นบันไดจำได้ซับซ้อนมากเลย
อืม
ของเยซูอิกสร้างในรัชกาลที่ 16นะฮะแล้วก็นักบุญคนนี้อยู่ตั้งแต่ปี 1544 จนสิ้นชีวิต
ครับ ครับ
1556 ก็อยู่แค่12 ปีเท่านั้นเอง มีลักษณะเรียบง่ายนะฮะแล้วก็ ปัจจุบันก็ยังเก็บรักษาสิ่งเดิมๆไว้นะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่านะครับตามที่เดี๋ยวเราจะโชว์รูปให้ดูก็คือว่า มันมีจิตรกรรมฝาผนังตรงทางเดินซึ่ง ยาวไม่เกินสัก พี่เดาสักประมาณว่าสัก10 ถึง 15 เมตรเท่านั้นนะฮะแต่ว่ามันสวยตรงที่ว่า
ครับ
มันวาด เทคนิคเด็กมั้ง
มันเป็นงานศิลปะสไตล์แบบฝรั่งเศสนะฮะเขาเรียก Trompe-l'oeil
ทำโปรย
ก็จะเป็นเหมือนลักษณะของศิลปะแบบเหมือน ภาพลวงตามีมิติลึก มีเหมือนแบบ
คือวาดให้เหมือนกับมันลึกเข้าไป
ใช่ครับ
เหมือนมันเด้งออกมา
แล้วมองเหมือนอารมณ์เหมือนภาพสามมิติอย่างเงี้ยฮะ
คือใครเคยเห็นที่เราคุ้นเคยซิสซีนแชปเปิลจำได้ไหม
อ่าครับ
มันก็มีบางอันที่เขาวาดให้มันเหมือนกับมันมีนูนออกมาอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ครับ ใช่
แล้วก็ถือว่ามันก็มีเรื่องราวภาพอะไรต่างๆมากมายอยู่ในนั้นนะฮะภาพเหล่านี้นะครับก็สถานที่ตรงทางเดิน corridor เนี่ย เป็นที่สำหรับคนไปเหมือนกับไปอธิษฐาน
อืม
ก็วันนั้นเนี่ยมีคณะหนึ่งสัก10 กว่าคนเขาไปยืนร้องเพลงใหญ่เฮ้ยเจ๋งว่ะคือเราก็ได้มีประสบการณ์ของการที่คือไปอธิษฐานก็คือเหมือนกับเป็นการรำลึกอะนะฮะของการที่ใช้ชีวิต สันโดษใช้ชีวิตเรียบง่ายนี่เนี่ยฮะสวยมากจริงเลย
เหมือนที่ที่แสวงบุญด้วยใช่ไหมอาจารย์
ที่สวยมุมใช่ไปอธิษฐานไปอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เราก็จะแบบเห็นถึงแบบโอ้โหภาพวาดที่เก๋ไก๋มากอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็ข้างๆซ้ายเนี่ยเข้าไปจะเป็นนักบุญนะครับ
ครับ
แต่อย่างบนเพดานเนี่ยมันก็จะมีทูตสวรรค์มีอะไรคือเหมือนกับเป็น ปูนที่นูนออกมานะครับแต่จริงๆจริงๆไม่ใช่จริงๆเป็นภาพวาดล้วนเลยนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ก็พิเศษมาก very very special นะครับ
ซึ่งงานศิลปะพวกนี้คือเป็นยุคบาโรกที่สร้างหลังจากที่นักบุญอิกญาซิโอเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้ว
อืมโอเค
เขาก็เหมือนแบบพยายามมาเหมือนสร้างให้เป็นเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่พิเศษ
ที่พิเศษขึ้นมานะครับ
ครับก็เป็นที่หนึ่งเนาะที่เราอยากจะ แนะนำท่านนะฮะแล้วก็ใครอยากไปกับผมก็ไปเลย
ครับผม เดี๋ยวมีที่ไหนอีกก็ติดตามตอนต่อไป
ครับผม
นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ